สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเจ้าชายกบ พาไปเรื่อยนะครับ ช่องไทยแท้ Records นะครับ วันนี้มีพัสดุ นี่นะครับ พัสดุ จากไหนไม่รู้ เดี๋ยวมาดูกันว่าในกล่องนี้นะครับนี่ คืออะไรใครอะไรคืออะไร มา แกะกล่องกัน
เราจะมาแกะกล่องกันนะครับ มา แกะทุกด้านเลย แกะกล่องครับส่งมาจาก ส่งมาไกลนะไกลมากเลยดาวอังคารนู่นว้าวมีร้อนครับฝนตกไปเมื่อ ช่วงกลางวันแต่มันเหนียวมากเลยไม่ใช่กล่องนะตัวไม่ใช่ อ้าว แกะกล่องไม่อะไรแกะกล่องมา เป็นแบบนี้ข้างในกล่องมีกล่องเอ้ยไม่ใช่กล่อง มีใบหนังสือพิมพ์ไม่ใช่ใบอะไรนะ
เชฟ อ้าวปิวปิวปิว นี่ครับ มันคืออะไร มันคือขนมท่านผู้ชม โอ้ย บังเฟรมหมดเลยขนมใหญ่มาก นี่ครับ นะฮะ มันคือขนมอะไรเราสั่งมาจากเพจขนมญี่ปุ่นนะครับ ถูกที่สุดในโลก อร่อยมาก เมื่อกี้เนี่ยอย่างอันเนี้ย นี่คือ เหมือนจะเป็นคุกกี้รูป เป็นคุกกี้มีช็อกโกแลตด้วย เป็นคุกกี้รูปหมีแพนด้ามาแพนดี้หมีแพนด้านะครับ วางไว้ก่อน นี่คือมันคือขนมล็อกเกอร์นะครับ ห่อใหญ่อย่างนี้เลย นี่นะ อันสุดท้าย คือ เป็นเหมือนขนมที่เป็นเหมือน โอโจ้อะ กบ ไม่เห็นชื่อยี่ห้อมันอะ เนี่ย ดูนะครับ ตรงไหมเอ่ย เราแกะกันแบบบอดๆนะครับ ดีหน่อยมีขาตั้งกล้องแล้ว อ่ะ เราให้ดูนะครับ เราให้ดูนี่นะครับ นี่ขนมล็อกเกอร์นะ ให้ดู ปึ๊บ กล่องใหญ่มากไอ้หมีเนี่ยกล่องใหญ่มากๆเลย นี่ นี่ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะชิมอันไหนก่อนดี เอานี่ดีกว่า บักหมีนี่ หมีแพนด้าครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ด้วยนะ เพราะว่า คลิปเนี้ยไม่ค่อยได้ทำบ่อยนะครับ แกะไงวะ เฮ้ย เดี๋ยว มีความแกะไม่ได้แล้วตู่ อ๋อ นี่วะ เดี๋ยวนะ แกะไม่ได้ เดี๋ยวนะ อ๋อ ได้แล้ว ได้แล้ว ใช่วะ ใช่ไหม ไม่เห็นด้วย ใช่วะ ไม่ใช่กระ ถังพังนะ ถังพังนี่เศร้าเลยนะ ได้แล้ว ปึ๊บ นี่ ข้างในก็จะเป็น ซองแบบนี้ นี่ครับ ข้างในมีกี่ซอง ไปตามไลฟ์สดเพจเขาด้วยนะครับ ขนมญี่ปุ่น ทำไมในนี้กลิ่นเหมือนทุเรียนเลยวะ ข้างในจะเป็นซองอย่างนี้ นี่ครับ หมีแพนด้า หมาแพนดี้ เดี๋ยวลองชิมก่อน นะ แกะ จะหกไหม ลองกิน หอมนะ หอมหอมหอม มันคือคุกกี้อ่ะ มันมีลาย มันมีแพนด้านะ อร่อย อร่อยคุณผู้ชม <laughs> ไม่ใช่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ สุดยอด งำ รสชาติหวานกำลังดีนะครับ ไม่หวานมาก แล้วก็ มีกลิ่นอายของช็อกโกแลตนะครับ มีความหวานหอมเหมือน คุกกี้ เดี๋ยวเก็บไว้กินวันอื่นบ้างนะครับ ต่อไป โกบะ อ่านชื่อย่อไม่ออก แต่มันเป็น นี่แหละ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ เราจะมาลองชิม มันจะเป็นซองนี้ข้างในแกะมานะครับ ซองแบบนี้ นี่ซองเล็กกี่ซองจำไม่ได้ ฮะนี่ เป็นแท่งแบบนี้นะครับเหมือนโอโจ้ คล้ายโอโจ้นะครับชิมก่อนนะชิมอันนึง ใครอยากให้กบรีวิวอะไรนะครับส่งมาได้นะไม่หรอกอยากกิน <laughs> หยอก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 พูดเล่น ลึกๆก็อยากกินแหละ นะ แกะมาแบบนี้ นี่ดำเมี่ยมเลยเฮ้ย พูดซะเสียวเลย หอมนะ ทำไมต้องดมด้วย โอ้ เหมือนก็ โอ้โห เพื่อนๆแนะนำนะ ช็อกโกแลตเข้มมาก มันฟิน มัน ช็อกโกแลตล้วนๆไม่หวาน บอกเลยไอ้หลอดๆเมื่อกี้นะนี่เหมือนโอโจ้อะโอ้โห เข้มข้น ต่อไป อันสุดท้าย กบสั่งมา3อย่าง อันสุดท้ายที่กบจะรีวิว ชิม ให้ชม อ้าวขับผิดด้านอีกกู
What the fuck?
คือเป็นขนมที่ เพื่อนๆหลายๆคนน่ะกบว่าน่าจะรู้จัก ต้องรู้จักแหละ นะครับ มันคือล็อกเกอร์ เชื่อม นะครับ มันเป็นขนมคล้ายๆเป็นเวเฟอร์นะครับ แกะแล้วจ้า นี่ ห่อใหญ่นะห่อใหญ่มากบอกเลย เดี๋ยวมดขึ้นห้องกูอีก นี่นะครับ หลายคนคงเห็นหลายคนคงคุ้นกัน ช็อกโกแลตเน้นๆใครสายช็อกโกแลตนะ แนะนำนะครับแนะนำเลย วันนี้ไปละ ถ้าคราวหน้าจะมารีวิวอะไร ก็คอยติดตามนะครับ ก่อนไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วจะบอกว่าติดตามผลงานนะครับของกบ หรือเพื่อนๆ ทางช่องไทยแท้ Records นะครับในช่อง YouTube นะครับไทยแท้ Records แล้วก็มีแฟนเพจนะครับ กับแฟนเพจ Blind Heart Podcast นะครับ ใน Facebook นะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงในเพจด้วยรีวิววันนี้ นะครับก่อนไปก็ฝากติดตามนะครับ ที่กบบอกมาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับ โอเค วันนี้กบไปก่อนแล้วนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย